เป็นทางอ้อมนะโดยการฉีดกระทบผนังต่างๆนะครับเรามาดูว่าวิธีการในการฉีดอย่างนี้เป็นอย่างไร พร้อมไหมครับเชิญ นะเราสร้างสถานการณ์ให้เกิด flashover มากขึ้นเห็นชัดเจนในเรื่องของการเกิดเปลวไฟไอร้อนนะครับวิธีการฉีด เห็นไหมฮะ ในรูปแบบของการฉีดในสไตล์ยุโรปเขาฉีดลักษณะเป็นกรวยน้ำเพื่อไล่ flashover นะแต่ยังดับไม่ได้เพราะอะไรครับ flashover มันยังเกิดอะไรเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับในรูปแบบแบบนี้นะมันยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆฉะนั้นจึงเป็นวิธีการที่พนักงานดับเพลิงเนี่ยต้องหาวิธีการในการดับเพลิงให้เหมาะสม อย่างเช่นในสไตล์ของอเมริกาที่เขาใช้กันนะครับ ในสไตล์อเมริกาที่เขาใช้กันเขาปรับหัวฉีดให้เป็นอะไรครับเป็นลำตรง นะปรับหัวฉีดให้เป็นลำตรงนะครับ วิธีการฉีดเขาไม่ได้สนใจแล้วเขาเข้าไปในจุดที่เกิดเหตุแต่เขาไม่ได้สนใจแล้วว่าน้ำมากน้ำน้อยแต่เขาสนว่าการกลายเป็นไอน้ำ นะครับต้องให้เกิดน้อยที่สุด นะเอามาดูครับพร้อมเชิญ
ตกทีตกทีตกที
นะ ในกระป๋องในกระป๋อง นะในรูปแบบของสไตล์อเมริกาเห็นไหมฮะจะเกิดเป็นกลุ่มควันเมื่อเกิดเป็นกลุ่มควันสิ่งที่เขาต้องทำก็คือระบายควันนะในจุดที่เกิดเหตุนะครับเอาหลบนิดนึงนะกล้องนะหลบนิดนึงนะครับพร้อมฉีดระบายควันครับปรับเป็นลักษณะเป็นกรวยน้ำ
พี่ระวังกล้อง
นะ ปรับเป็นกรวยน้ำนะครับเห็นไหมฮะในจังหวะที่เขาปรับเป็นกรวยน้ำนะกรวยน้ำ